สวัสดีครับ พี่น้องปองโกกพี่น้องปองปาย ตอนนี้กำลังสิ เดินทางไปวัดครับไปสวดมนต์ วัดปทุมนะครับ ทำวัตรแลงนำเพิ่นเป็นวันหยุดครับพี่น้องมื้อนี้ วันหยุดนะครับ หลังจากที่ทำงานมาทั้งอาทิตย์ละนะครับก็ไปวัดไปวาจักหน่อย ไปนำหมู่ครับไปนำหมู่เพื่อนสาว เมื่อวานนี่ล่ะ <coughs> อยากชวนไปเฮ็ดบุญไปสวดมนต์นะครับไหว้พระ ไปฮอดวัดแล้วก็โอ้ย รู้สึกดี คือยังเป็นอีกโลกหนึ่งนี่ล่ะ ขนาดอยู่ในอั่น ในเมืองเดะอยู่ใจกลางเมืองเดะแต่วัดเพิ่นงามงาม ป่าก็โอ้โฮ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวให้ไปฮอดก่อน งามคักงามคักบรรยากาศดีนะครับ ผมจะไปดูไปดูนะครับ ก็บ่ไกลปานใดครับ เดินทางจากเอ่อหม้องพักไปก็ ประมาณสิบยี่สิบนาทีนะเอ๊ยประมาณ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับครึ่งชั่วโมง ไปเอ่อรถไฟฟ้านะครับไปรถไฟฟ้า ตอนนี้กำลังรอหมู่นะอยู่ครับมารอหมู่ย่างไปรอหมู่อยู่รถไฟฟ้า นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตลง YouTube เนาะฝากช่องนำละกันศรัณย์ บันเทิงนะครับ เอาใหม่ จั่งซี้ก็มีว่าหั้นลืมกดบันทึก อ๋อบ่แม่นสิศูนย์แล้วบ่
อย่าฟ้าวทำใจร่มๆใจเย็นๆ ลมกาสองพัด
เข้ามาฮอดวัดแล้วครับพี่น้อง วัดปทุมวนารามนะครับ บรรยากาศเพิ่น อยากบอกว่า เอ่ออยากแนะนำนะครับ พี่น้องที่อยู่ในเมืองในกรุงเทพนะครับบ่รู้จะไปไสนะครับวัดปทุมวนารามก็เป็นอีกวัดหนึ่ง ที่เอ่อ อยากเชิญชวนพี่น้องเข้ามาสวดมนต์นะครับ ทำบุญทำทานนะครับ วัดเพิ่นร่มรื่นแรงมื้อนี้มากับเพื่อนสาวนะครับ อืม อืมนิสัยดีดี ไหว้ทุกคลิปนะฮะ ฮ้ายกว่า Miss Thailand World Miss Thailand Universe เสียงดังบ่ได้ อยู่ในวัดนะครับ ศาลาทางพู้นก็จะเป็นศาลาหม้องเพิ่นอั่น อั่นสวดมนต์พี่น้องเห็นบ่เขาเจ้าย่างขึ้นไปแล้ว จะเริ่มสวดมนต์ประมาณห้าโมงแลงนะครับ เลตจักหน่อยนะครับ พ่อไม่ออกหลายมื้อนี้เพราะว่าเขาเจ้าเป็นช่วงเข้าพรรษาพ่อแม่ออกเขาเจ้าสิเข้ามาสวดมนต์แฮ่งแต่มื้อนี้เป็นวันเสาร์พร้อมพี่น้อง คนก็สิหลาย นะครับ เดี๋ยวไหนเราขึ้นไปสวดมนต์นำกันเนาะ นะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้นไปศาลาพระราชศรัทธานะครับ งามแฮงนะครับ
ขยะอยู่ตรงไหน
มุมมุมตรงนี้บ่มีเด้อผู้หญิง
ที่ทิ้งขยะอยู่ตรงไหน
ผู้หนาวน้ำผู้ย่างไปพุ่นน่ะนี่ตรงนี้ เพื่อนสาวหาที่ทิ้งขยะนะครับเดี๋ยว มีมุมถอดรองเท้าพร้อมนะครับก่อนขึ้นไปเนาะ บ่ได้มาลักเกิบเด้อมาถอดรองเท้า มันเป็นของเทิงนะครับ วันนี้คนหลายหลาย สวดมนต์เรียบร้อยพี่น้องบัดตานี้สิพากันเดินทางกลับ พักผ่อนหาข้าวหาน้ำกิน นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังจากที่พระเจ้าสวดมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีสวดหลายรอบนะครับ รอบห้าโมงแลง รอบเอ่อ หกโมงแลงนะครับ ก็จะมีสวดเป็นรอบ พ่อไม่ออกก็จะก็สิเอาน้ำมาตั้งไว้ให้เห็นบ่เขาก็สามารถมาหยิบมาดื่มฟรีนะครับ บรรยากาศยังดีคือเก่าพี่น้อง พ่อไม่ออกก็เจ้าก็สิเดินทางกลับบ้านนะครับเอาไว้โอกาสหน้านะครับเดี๋ยวเฮา ก็สิมาเอ่อวัดนี้ดุๆนะครับ ก็มีโอกาสก็สิ เอ่อบอกพี่บอกน้องนะครับนอกจาก สาระบันเทิงนะครับที่มีอยู่ในช่องศรัณย์ บันเทิงแล้วนะครับก็ฝากแน่นะครับ เอ่อ นี่แหละครับพาพี่น้องเดินทางออก ทำบุญแน่นะครับ วิถีชีวิต คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามฝาก Subscribe นำแน่นอนนะครับเป็นกำลังใจคนทำคลิปนะครับ พ้อกันครับพี่น้องสวัสดีครับ